สวัสดีค่ะ วันนี้พามาตลาดเช้าที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะคะ ดูซิว่ามีผักอะไรบ้าง ภาคเหนือนะคราวก่อนแล้วเขาพาไปภาคอีสานวันนี้มาภาคเหนือบ้าง พริก10 บาท
ครับ
มะเขือมะเขือ
เหลือมัดละ5
อ๋อมัดละ5 บาท แล้วถั่วฝักยาวอ่ะ
20 บาทครับ
20 บาท
ผักนอก10 บาทของเตาหัวนี่10 บาท 10 บาทเจ้า
บาทนั่นน่ะ
เอาก็
บัวบกบัวบก
บัวบก10 บาท
ได้ไปได้ซื้อผักละไปเมื่อวานต้องไปแวะ
นี่เลยผักแคเนาะ
ค่ะผักแค
ผักละผักแคเนี่ย
10 บาทเอง
10 บาทผักแค
ไป
ใส่ในจานนี้ไข่มดแดงเอามาทอดใส่ไข่เจียวอร่อยนะคะ อันนี้อะไร นี่คืออะไร ผึ้ง อ๋อ
เป็นรังผึ้ง
รังผึ้ง โอ้สตรอเบอรี่สีสดสวย
เอากอก เอา แม่มัน
แม่มดแดง
เออ
อ๋อ
แม่มดแดง
นางล้ำ คือหวยก็บ่ใจตังคนนั่นน่ะ
อ๋อ เนี่ยหมาล่าไหม
มาแคน
นี่ก็น้ำพริกลาบคั่วเป็นอาหารภาคเหนือนะคะ ก็ใส่กล่องละ10 บาทก็10 บาทนี้ก็ทำได้ประมาณ 1-2 ครั้ง นี้น้ำพริกแกงอ่อมหรือแกงแคก็ได้ แล้วบางทีเขาก็ทำเป็นพวงแต่ละห่อห่อละ น้ำพริกลาบนะคะห่อละทำครั้งแต่ละครั้ง ครั้งละห่อ ค่ะนี่เป็นตลาดทางภาคเหนือนะคะ สวัสดีค่ะ